สวัสดีค่ะ แรนดอมวันนี้ก็คือ ในช่วงต้อนรับปีใหม่เนี้ย ในปีเนี้ย เรามาดูกันสิคะว่า คุณจะปังและดังในเรื่องอะไร ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าพลังงานเป็นอย่างไร ไปเจอเจออะไรกันมาบ้างคะ ช่วงสิ้นปีนะ ใบที่หนึ่ง Strength อืม คุณได้พบเจอกับบางเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองต้องเจ็บปวดและสูญเสีย แต่ในความเจ็บปวดและสูญเสียของคุณเนี่ย มันจะสร้างมาซึ่งพละพลัง พลังใจ ความเก่งกาจ การมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น เป็นสเตรนจ์ที่โดนถูกทำร้ายค่ะ แต่คุณจะสามารถเยียวยาตัวเองได้ คุณสามารถผ่านวิกฤตนั้นได้ สเตรนจ์ก็คือความแข็งแกร่งอยู่แล้ว คุณแข็งแกร่งค่ะ The Fool เป็น The Fool ที่ อ่า The Empress โดยส่วนลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่ใจดี มีความอิสระ ให้เสรีภาพกับตัวเองและคนอื่น ให้อิสระในความคิดกับตัวเองและคนอื่น ไม่ตัดสินใคร ไม่ ไม่ดูถูกใคร ยอมรับและเข้าใจผู้คน มีอิสระในความคิด เป็นคนที่มีไอเดียดีมากๆเลย The Empress ก็มา แต่มาจากการที่ The Hangman มาอยู่ใน The Empress นั่นแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆ คุณอดทนได้กับทุกเรื่องและยอมรอคอยกับบางสิ่งบางอย่างได้ โดยไม่ใจจดใจจ่อ ปล่อยวาง รอคอย จะมาเมื่อไหร่ฉันยอมรับได้เสมอ ฉันไม่โหยหาว่าทำไมยังไม่มาสักที ยังไม่มาสักที ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่คนกอง คนแรนดอมนี้นะคะ แล้วมาดูค่ะ แล้วในปีนี้คุณจะดังและปังเรื่องอะไร มาดูค่ะ เรื่องที่หนึ่ง เก้าเหรียญ ว้าว เงินมาก่อนเลย ไม่ว่าใครเขาจะมีความทุกข์อะไรในใจ หรือแม้แต่ตัวเองจะมีเรื่องทุกข์มาก็ตาม คุณจะปล่อยวางได้ คุณจะปล่อยวางมาลงได้ เพราะตอนนี้คุณจิตใจเต็มแล้ว คุณเก้าเหรียญ คุณจะไม่ใส่ใจกับสิ่งที่ผ่านมาแบบที่ คุณจะไม่ยอมรับในสิ่งที่จะทำให้คุณมีความทุกข์ใจเสียใจ เพราะพลังงานคุณเต็มแล้ว สองไม้เท้า ว้าว สองไม้เท้ามากับ The Lover อันต่อมาก็คือ คนโสดได้พบคู่แน่ๆ คนที่กำลังตกงานอยู่ได้งานแน่ๆ และจะเป็นงานที่ทำให้คุณสามารถแสดงศักยภาพได้ดี คนโสดจะได้พบคู่ที่มีคุณสัมพันธ์กันดีมากๆ จะเป็นคู่ที่สามารถจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นคู่บุญกันมา เป็นคู่บุญคู่บารมีกันมานะคะ และต่อไปคืออะไรคะ แปดดาบ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเรื่องอะไรก็ตามในงาน ในปีนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง การตัดสินใจใดๆก็ตามในปีนี้ของคุณ จะนำมาซึ่งความสำเร็จแบบฉับพลันรวดเร็ว แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะหยับ เอ้ย ขอโทษค่ะ ไม่ว่าคุณจะจับหยิบงานอะไรก็ตาม ความสำเร็จจะเกิดขึ้นแบบฉับพลัน ในปีนี้ อย่างแน่นอน ขอให้พวกคุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ